มันเงียบเหงาแค่มีเธอเดินเข้ามา อะไรที่ดูช้าช้าก็ดูเหมือนว่า จะหายไป เอาดอกไม้มาเถอะ อยากทำอะไรให้เธอรู้ แต่ทำได้เพียงหายใจ มีคนชอบเธอมากมายแต่เธอเก็บไว้ เพียงคนเดียว ไกลแค่ไหน ก็ไกลเกินไปทุกที เลยทำได้แค่นั้นเก็บเธออยู่ในฝันและกัน อยากบอกว่าฉันแอบไปคิดกับเธอบ่อยๆ ฉันอาจจะรักเธอในๆเก็บไปฝันไม่ใช่น้อย เธอก็คงไม่ว่าก็เพราะฉันอาจจะฝันมากไปนิดนิด ฝันว่าได้เป็นคนนั้น ตื่นขึ้นมาอยากเป็นคนสำคัญ โอ้ย เป็นคนนั้นของเธอ ขอบคุณค่ะ อยากมีตัวตนหน่อยได้ไหม <laughs> รู้เฉยอะพี่ก๊อฟ ไม่ใช่บอกแค่สายตา อยากให้เธอมองเข้ามาแล้วเห็นฉันอยู่ ในแสงไฟ ชื่อเพลงว่าอยากเป็นคนสำคัญของเธอ แค่มีนาทีหนึ่งเท่านั้น เป็นคนที่โดนสนใจ ไม่น่าประกวดแล้วผ่านน่าจะตกรอบเพราะไม่สวย ไม่เคยต้องการมากมายแค่ได้จำไว้ก็พอ ไกลแค่ไหน ก็ไกลเกินไปทุกที เลยทำได้แค่นั้นเก็บเธออยู่ในฝันและกัน อยากบอกว่าฉันแอบไปคิดกับเธอบ่อยๆ ฉันอาจจะรักเธอในใน เหรอคะ สวัสดีค่ะ เก็บไปฝันไม่ใช่น้อย เธอก็คงไม่ว่าก็เพราะว่าฉันอาจจะฝันมากไปนิดนิด ฝันว่าได้เป็นคนนั้น ตื่นขึ้นมาได้เป็นคนสำคัญ เป็นคนนั้นของเธอ นี่หลอกด่าปะวะ ขอบคุณหนึ่งหัวใจจากพี่ก๊อฟนะ น่ารัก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  พี่เค้กก็น่ารัก พอมาขอบคุณค่ะยังไงฝากกดติดตามด้วยนะคะ หรือว่าจะกดติดใจหรือกดอย่างอื่นก็ได้ ก็ได้ งอพี่ตาล็อกตอกกด V จริงเชื่อหนู กด V หนูจริง ขอบบรรดาพ่อยกแม่ยกทั้งหลายนะคะ user น่ารักที่สุดเลยยะ สวัสดีพี่รถถังสวัสดีพี่มิยุยด้วยนะคะ เป็นยังไงไม่นอนกันเหรอเนี่ยถามจริงไม่นอนกันเหรอ เดี๋ยวป๊อปลงตี 4นะคะทุกคนตี 4เราไปนอนแล้ว ใครอยากไปเล่นห้องเล็กก็ไปเล่นได้นะ ไม่ว่ากัน แล้วเห็นฉันอยู่ในแสงไฟ อยากดูดีเจมากกว่านอนครับ กีตาร์เหรอลอยกีตาร์ Fender ค่ะ Fender รุ่นอะไรวะ แป๊บหนึ่งนะ Fender Acoustic CD 60 CE